นี่ครับ วันนี้เรามากินเหล้าอยู่สามไซ สามแยกพอดีเลยนะครับ นี่ครับไพบูลย์ก่อสร้างนะครับ นี่ครับ เพื่อนร่วมวง
โอ้ครับครับ
บรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติครับ
ถ่ายยังของ
นี่ครับ
ลิ้นฟ้านะครับ
ปกปิวแว่นแว่นมาโอ้ย
เผาก่อนแล้ว ที่จริงเขาต้องเผาก่อนนะ
ห้าขวเอ้ยวะ
เอ่อกินแบบ
ให้กูไหวปองโคกูสองสามงวด
อันนี้เอาไม่ต้องออกไม่ต้องออกเลย ใส่ก็ไม่ต้องออก เออ
กิน
เป็นไงครับ
อืมสุดยอด
แม่ ใส่มาเบิ่งความใจด้วยเนี่ย
เจ๊กเบิ้มครับ
<laughs>
อยู่บ้าน